สำหรับวันนี้นะครับถือว่าไม่น่าพอใจนะครับในฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย นะครับเพราะว่าเราได้มีการวางแผนนะครับแล้วก็มีการ เตรียมเพื่อจะมาเล่นกับอินโดนีเซีย ครับเรารู้แล้วว่าเขาต้องมาตั้งรับนะแล้วค่อนข้างจะรับต่ำนะอาศัย counter attack นะครับซึ่งเราเองก็นะครับผมว่า ยังยังไม่ลืมเรื่องเก่า นะครับเมื่อคราวซีเกมนะครับที่เราเสมอเข้ามานะครับทำให้น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะประมาท แล้วก็หลุดจากเกมที่เราวางแผนกันไว้นะครับก็ถือว่าจุดเนี้ยนะก็เป็นโชคดีครับที่ว่าเราไม่แพ้นะซึ่งเราเสียประตูไปก่อนเนี่ยนะก็จะ ภาพคล้ายๆกับที่ มาเลเซียนะครับที่ซีเกมนะครับตรงนี้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องไปไปปรับนะเพื่อกระตุ้นน้องๆให้มากกว่านี้นะครับถือว่าเรายังยังทำได้ไม่ดีนักนะครับในเรื่องนี้นะครับ
ต้องปรับตรงไหนเพิ่มเติมของอินโดนีเซีย
เออ
เอ่อตอนนี้ที่เรา <coughs> ปัญหาใหญ่นะครับก็คือว่าเวลาที่เด็กเนี่ยนะครับขาดสมาธินะครับแล้วก็ ขาดความต่อเนื่องในเรื่องของเกมนะฮะก็โดยเฉพาะวันนี้มีโอกาสเยอะนะครับที่เรามีโอกาสที่จะเข้าไปยิงเนี่ยก็จะผิดพลาดเองซะส่วนใหญ่นะครับในเรื่องของการจ่ายแล้วก็จังหวะของการจบสกอร์นะครับทำให้เรามีปัญหาว่าเนี่ยเราทำประตูไม่ได้นะแล้วก็จะโดนเขาโต้มาตลอด นะครับก็ยังโชคดีฮะที่โกลคีปเปอร์ของเราวันนี้ค่อนข้างจะทำหน้าที่ได้ดีสมบูรณ์มากนะครับถึงแม้จะเสียประตูไปนี่ก็สุดวิสัยนะครับ มั่นใจอยู่แล้วครับนะเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ไว้ไว้เราถึงการ เอาแชมป์ นะครับฉะนั้นปัญหาในวันนี้นะครับเราก็จะแก้ไขนะครับผมว่าในแมตช์หน้าเราคงจะสมบูรณ์มากกว่านี้ นะครับก็ในเรื่องการจบสกอร์แล้วก็ในเรื่องของเกมรับนะที่วันนี้ผิดพลาดมากนะครับในในในวันวางแผนไว้เนี่ยนะน้องๆค่อนข้างจะนะออกนอกเกมนะออกนอกเกมนะครับเราคงจะไปกระตุ้นแล้วก็คงจะทำได้ดีในแมตช์หน้านะครับ
ค่ะก็เกมวันนี้นะคะก็เราเล่นได้ไม่ตามแผนนะคะสำหรับหนูก็ไม่ไม่ไม่พอใจกับการเล่นของตัวเองอะค่ะ สำหรับของเขาก็เล่นดีค่ะรับดีค่ะแต่เราจบไม่ได้ค่ะ ก็เกมวันนี้ค่ะเราก็จะนำข้อผิดพลาดของเราไปปรับปรุงในแมตช์หน้าค่ะก็จะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ